สวัสดีครับวันนี้ก็ถึงวันนัดที่ลูกค้าจะเข้ามารับเตาไม่ใช้แก๊สที่สั่งทำแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็น3เตาที่ลูกค้าได้สั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็นัดจะมารับของเองที่บ้านนะครับผมเพราะว่าขนาดฐานตั้งหม้อนะครับใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับฐานตั้งหม้อนะครับก็มีความใหญ่อยู่ที่55เซนติเมตรนะครับคูณ55เซนติเมตรความสูงอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับผมตัวเตาตัวนี้นะครับเป็นหน้าเตาขนาด8นิ้วนะครับ ลูกค้าอยากได้ ขาสูงแบบนี้นะครับผมเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับติดล้อด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็ทำให้นะครับผมความยาวตัวนี้1เมตรนะครับกระบอกน้ำมัน ใส่น้ำมันได้3ลิตรนะครับก็ ทำให้เป็นพิเศษนะครับผม ถัดมาตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าจะเอาไป วางหม้อเบอร์80นะครับตัวนี้ก็เป็นฐานขนาด75คูณ75เซนติเมตรนะครับผมความสูงอยู่ที่30เซนติเมตรนะครับขนาดหน้าเตา10นิ้วครับติดล้อด้านหน้านะครับความสูงของตัวเตา25เซนติเมตรความยาว1เมตรนะครับผม นะครับก็ฐานตั้งหม้อนะครับก็ยึดให้แข็งแรงนะครับผมใช้เหล็ก นิ้ว2นะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับมีความหนาอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ก็เป็นเตา10นิ้วเหมือนกันนะครับ ลูกค้าสั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับก็คือติดล้อนะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นมานะครับมีความสูง อยู่ที่48เซนนะครับตัวนี้ นี่ครับก็เป็น3เตาทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับตัวนี้ก็ลูกค้ามารับของเองนะครับผมก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับก็เป็นราคา 3,800 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษใหญ่มากเลยนะครับก็ราคาอยู่ที่ 4,700 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ อันนี้ตามสเปคที่ต้องการ
แข็งแรง
แข็งแรงแน่นอนครับ อันนี้กระบอกน้ำมันผมเพิ่มให้จาก 20 เซนเป็น 30 เซน 3 ตัวเลย ก็คุยรายละเอียดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จัดส่งเตาขึ้นรถนะครับจำนวน3เตา ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้เตา ใหญ่ๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับก็สามารถสั่งจองทำได้ครับสวัสดีครับ